จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณปู่สอนหุ่นยนต์รับใช้ให้เป็นโจร สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Robot and Frank ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่แฟรงค์นักย่องเบาที่เข้ามาขโมยของมีค่าในบ้านก่อนที่จะเห็นรูปภาพและนึกขึ้นได้ว่านี่มันคือบ้านของเขาเองเพราะแฟรงค์นั้นเขาเป็นโรคอัลไซเมอร์เลยทำให้ความจำเสื่อมและมักจะหลงลืมอยู่บ่อยครั้งซึ่งในอดีตนั้นแฟรงค์เคยเป็นหนึ่งโจรที่มีชื่อเสียงแต่เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นบวกกับสุขภาพที่แย่ลงแฟรงค์ก็ตัดสินใจวางมือและแยกออกมาใช้ชีวิตเงียบๆคนเดียวเวลาว่างเขามักจะเข้าไปเดินเล่นในเมืองและสถานที่ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือห้องสมุดเพราะที่นั่นมีเจนนิเฟอร์บรรณารักษ์รุ่นราวคราวเดียวกันที่แฟรงค์แอบชอบมาเป็นเวลาหลายปีเธอได้บอกกับเขาว่าที่ห้องสมุดจำเป็นต้องปิดชั่วคราวเนื่องจากมีนักลงทุนรุ่นใหม่ที่อยากจะปรับปรุงที่นี่ให้เป็นห้องสมุดที่ทันสมัยมากขึ้นก่อนที่ฮันเตอร์ลูกชายของแฟรงค์จะโทรเข้ามาเพื่อที่จะนัดไปทานข้าวด้วยกันแฟรงค์เลยตอบว่าให้มาเจอที่ร้านประจำที่ชื่อว่าแฮร์รี่แต่ลูกชายก็บอกว่าร้านนั้นมันปิดไปตั้ง15 ปีแล้วแฟรงค์ที่ไม่เชื่อเลยลองมาดูด้วยตัวเองและพบว่ามันได้กลายเป็นร้านขายสบู่ไปแล้วเขาเลยเข้ามาสำรวจดูข้างในแต่ด้วยนิสัยที่เคยเป็นโจรมาก่อนก็ทำให้เขาห้ามใจไม่ไหวและแอบหยิบสบู่ออกมาด้วยโดยที่ไม่ถูกสงสัยเลยสักนิดระหว่างเดินกลับบ้านลูกชายของเขาก็ขับรถมารับและถามว่าพ่อไปไหนมาเพราะในตอนที่คุยโทรศัพท์พ่อบอกว่าจะรออยู่ในเมืองและดูเหมือนว่าอาการความจำเสื่อมของแฟรงค์นั้นจะเริ่มหนักเข้าไปทุกวันจนเมื่อถึงที่บ้านฮันเตอร์ก็พูดด้วยความเป็นห่วงว่าพ่อควรจะย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลสำหรับผู้ป่วยอัลไซเมอร์โดยเฉพาะแต่แฟรงก์ก็ปฏิเสธและยืนยันว่าเขาจะอยู่ที่นี่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามและนั่นก็ทำให้ลูกชายตัดสินใจซื้อหุ่นยนต์พ่อบ้านให้กับเขาเพราะมันจะช่วยอำนวยความสะดวกทั้งทำความสะอาดทำอาหารเช้าและงานจุกจิกต่างๆให้เพื่อที่แฟรงค์จะได้ปลอดภัยจากกิจวัตรประจำวันแต่เขาก็ดูไม่ค่อยชอบเพราะคิดว่ามันคือหุ่นยนต์สังหารที่จะยึดครองโลกในอนาคตทำเอาฮันเตอร์ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวและขอตัวกลับไปทำงานต่อแฟรงค์ที่ไม่พอใจเลยพยายามจะปิดการทำงานของหุ่นยนต์แต่มันก็ไม่สำเร็จเพราะมันถูกตั้งระบบเอาไว้แล้วเจ้าหุ่นยนต์ได้ช่วยทำงานต่างๆให้ทั้งทิ้งขยะออกไปจ่ายตลาดแล้วมาปลุกเขาในตอนเช้าเพื่อให้ลุกขึ้นมากินอาหารที่มันทำให้แต่แฟรงค์ก็ยังไม่พอใจอยู่ดีเพราะของที่มีประโยชน์รสชาติมักจะไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นักแถมยังต้องทำกิจวัตรประจำวันต่างๆเพื่อกระตุ้นระบบประสาทของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ให้ดีขึ้นแฟรงค์ที่ดื้อรั้นเลยบอกว่าเขาจะไม่ยอมทำอะไรทั้งนั้นจนเจ้าหุ่นยนต์ต้องขู่ว่ามันจำเป็นต้องแจ้งเรื่องนี้กับฮันเตอร์เพื่อย้ายผู้ป่วยไปยังศูนย์ดูแล และทำให้แฟรงค์ต้องยอมแพ้ในที่สุด เขาออกไปเฝ้าเจ้าหุ่นยนต์ที่ทำสวนอยู่ข้างนอก และทานอาหารเย็นที่หน้าตาดูน่ากินมากขึ้น จากนั้นเจ้าหุ่นมันก็ตัดผมโกนหนวดให้ จนทำให้แฟรงค์เริ่มชอบมันขึ้นมาบ้างแล้ว ในตอนที่ออกไปเดินเล่น เขาก็มักจะเล่าเรื่องต่างๆ ให้มันฟัง เหมือนกับว่าเป็นคนในครอบครัวไม่มีผิด จนเมื่อมาถึงยังห้องสมุด เขาก็สั่งให้เจ้าหุ่นรออยู่ข้างนอก และห้ามตามเข้าไปเป็นอันขาด เพราะจะทำให้โรคหัวใจของเขากำเริบ ซึ่งสาเหตุที่แฟรงค์ต้องพูดโกหก ก็เพราะว่าเขาจะมาหาเจนนิเฟอร์บรรณารักษ์ที่แอบชอบอยู่นั่นเอง แต่กลับได้พบแค่เพียงหุ่นยนต์ที่มาทำหน้าที่แทนเธอซะอย่างนั้น เขาเลยเข้าไปถามเจคนักลงทุนรุ่นใหม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจนนิเฟอร์เลยช่วยตอบแทนว่าเธอเคยบอกเขาไปแล้วว่าห้องสมุดกำลังจะถูกปรับปรุงใหม่ แต่แฟรงก์กลับจำอะไรไม่ได้เลย เหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เจนนิเฟอร์ที่สงสารเลยพาเขามาดูหนังสือโบราณที่มีราคาแพงเป็นอย่างมาก มันจะถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดี เพราะมีแค่เล่มเดียวในโลกเท่านั้น ก่อนที่แฟรงก์จะเดินออกมา และเห็นว่าเจ้าหุ่นกำลังถูกเด็กๆแกล้งอยู่ เขาเลยสอนวิธีเอาตัวรอดให้กับมัน โดยการให้มันพูดว่าระบบทำลายตัวเองกำลังทำงาน และเริ่มนับถอยหลัง แค่เพียงเท่านี้ก็จะไม่มีใครกล้ายุ่งกับมันอีก ต่อมาแฟรงก์ก็มาที่ร้านขายสบู่อีกครั้งเพราะคิดว่ามันคือร้านอาหาร และเขาก็อดไม่ได้ที่จะแอบขโมยสบู่ติดมือไปด้วย แต่ครั้งนี้เจ้าของร้านก็ดันเห็นเข้าพอดี และทำให้แฟรงก์ต้องวางของทุกอย่างคืนเอาไว้ที่เดิม แต่ในระหว่างทางกลับบ้านเจ้าหุ่นมันกลับเอาสบู่ก้อนนั้นมาคืนให้กับเขาเพราะคิดว่าแฟรงค์ลืมมันเอาไว้ที่ร้าน และความคิดในการปั้นเจ้าหุ่นให้เป็นหัวขโมยก็ได้เริ่มต้นขึ้น บทเรียนที่ 1 วิธีสะเดาะกุญแจ โดยการหลอกว่าเขาชอบลืมกุญแจเอาไว้ในบ้านเป็นประจำ ซึ่งเจ้าหุ่นก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น จากนั้นทั้งสองก็พากันมาที่ห้องสมุดเพื่อให้เจ้าหุ่นได้เห็นช่องใส่กุญแจล็อกหนังสือรวมทั้งสำรวจกล้องวงจรปิดว่าติดอยู่ที่จุดไหนบ้าง และเมื่อกลับมาที่บ้านแฟรงก์ก็หลอกเจ้าหุ่นว่าเราต้องหาวิธีแอบเข้าไปเอาหนังสือที่เขาลืมเอาไว้กลับคืนมา แต่เจ้าหุ่นก็รู้ทัน มันบอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แฟรงก์เลยโกหกต่อว่าที่ฮันเตอร์ซื้อแกมาก็เพื่อเอาไว้ช่วยเหลือเขา และตอนนี้เขาก็กำลังต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างมาก เจ้าหุ่นยนต์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับรวนและยอมทำตามที่แฟรงก์สั่งไปอย่างงงๆ มันได้ช่วยเขาวางแผนและลงมือปล้นภายในคืนนั้น ทั้งสองได้ใส่ชุดพรางตัวและนำสเปรย์สีดำมาพ่นใส่กล้องวงจรปิดตรงทางเข้า จากนั้นเจ้าหุ่นยนต์ก็ใช้วิชาสะเดาะกุญแจที่มันเพิ่งจะเรียนมา จนพากันเข้าไปข้างในได้สำเร็จ และสิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คือหนังสือโบราณ ที่เจ้าหุ่นหยิบออกมาอย่างง่ายดาย โดยที่ไม่มีหลักฐานใดๆมาเอาผิดได้ เว้นแต่แว่นตาที่แฟรงค์ดันลืมถอดทิ้งเอาไว้ จากนั้นมาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นจนเมื่อถึงวันเปิดตัวห้องสมุดใหม่แฟรงก์ก็ตั้งใจที่จะเอาหนังสือโบราณไปมอบเป็นของขวัญให้กับเจนนิเฟอร์แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้มอบให้สักทีส่วนเจคนายทุนสร้างห้องสมุดก็เหมือนว่าเขาจะรู้ความจริงแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะมาเอาผิดอะไรได้ส่วนแฟรงค์เขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะสายตามัวแต่มองสร้อยเพชรที่ภรรยาของเจคใส่อยู่ตลอดเวลาและกลับบ้านมาวางแผนปล้นกับเจ้าหุ่นแม้ว่ามันจะเตือนว่าสิ่งที่ทำอยู่มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่แฟรงค์ก็ยังไม่ยอมหยุดเขาพูดเกลี้ยกล่อมจนเจ้าหุ่นยอมทำตามในที่สุดและแผนการในขั้นแรกก็คือการสอดแนมทั้งคู่แอบดูกิจวัตรประจำวันของเจคว่าเขาออกจากบ้านและกลับมาตอนไหนแต่ก่อนที่จะเริ่มลงมือแมรี่ลูกสาวคนเล็กก็ดันแวะมาเยี่ยมที่บ้านพอดีเลยทำให้แผนการปล้นของเขาจำเป็นต้องหยุดลงชั่วคราวและแมรี่ก็ยังปิดการทำงานของเจ้าหุ่นเพราะเธออยากจะดูแลพ่อด้วยตัวเองทำเอาแฟรงค์ถึงกับเซ็งไปเลยทีเดียวเช้าวันต่อมาเขาก็จะเปิดใช้งานเจ้าหุ่นยนต์อีกครั้งแต่เพราะว่าไม่มีรหัสผ่านเลยทำให้ไม่สามารถเปิดได้ด้วยความดื้อรั้นแฟรงค์เลยอธิบายกับแมรี่ว่าเจ้าหุ่นมันมีประโยชน์มากแค่ไหนทั้งทำอาหารทำความสะอาดบ้านโดยที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแต่แมรี่ก็ยังไม่ยอมอยู่ดีเพราะเธอจะเป็นคนทำทุกอย่างด้วยตัวเองแฟรงค์ที่ไม่พอใจเลยรื้อข้าวของทุกอย่างที่อยู่ภายในบ้านจนในที่สุดแมรี่ก็หมดความอดทนเธอเปิดการทำงานเจ้าหุ่นเพื่อให้มันมาช่วยทำงานบ้านซึ่งมันก็ทำให้แผนการปล้นของแฟรงค์ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแผนขั้นที่2แฟรงค์ได้นำแบบแปลนบ้านที่เจอจากในอินเทอร์เน็ตมาคำนวณเส้นทางและวิธีเข้าออกอย่างละเอียดรวมทั้งระบบรักษาความปลอดภัยแฟรงค์ก็ได้คิดเผื่อเอาไว้ทั้งหมดแล้วส่วนขั้นตอนในการเปิดตู้เซฟก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหุ่นเพราะมันสามารถคำนวณรหัสของเลข3หลักได้ในเวลารวดเร็วและชุดเครื่องเพชรราคาแพงก็มาอยู่ในมือของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช้าวันต่อมาขณะที่แฟรงค์และแมรี่กำลังนั่งคุยกันตามประสาพ่อลูกเจคก็มาที่บ้านพร้อมกับตำรวจเพราะสงสัยว่าแฟรงค์แอบปล้นบ้านของเขาแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะมาเอาผิดอะไรได้วันต่อมาแมรี่ก็จำเป็นต้องบอกลาพ่อเพื่อที่จะกลับไปทำงานต่อแต่ก่อนจะไปเขาก็ได้มอบต่างหูเพชรให้กับเธอเป็นของขวัญแมรี่ที่ได้ฟังก็รู้ได้ในทันทีว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นฝีมือของพ่อแต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะในอดีตเธอก็เคยทำงานให้กับเขาด้วยเช่นกันและเมื่อล่ำลากันเสร็จแฟรงก์ก็มองไปเห็นรถตำรวจที่แอบติดตามเขาอยู่ตลอดเวลาเขาจึงเรียกเจ้าหุ่นยนต์เข้ามาภายในบ้านและเผาทำลายแบบแปลนทุกอย่างจนไม่เหลือหลักฐานมาเอาผิดอะไรได้เจ้าหุ่นยนต์จึงบอกว่ามันยังเหลือหลักฐานอยู่อีกชิ้นหนึ่งนั่นคือความทรงจำของผมเพื่อความปลอดภัยคุณต้องสั่งลบความทรงจำทั้งหมดทิ้งซะแต่แฟรงก์ก็ปฏิเสธเพราะเขาจะไม่ยอมเสียความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเจ้าหุ่นไปโดยเด็ดขาดจากนั้นเขาก็เอาเพชรที่ขโมยมาไปซ่อนและแกล้งทำเป็นป่วยหนักเพื่อให้ฮันเตอร์ลูกชายของเขามาเยี่ยมก่อนที่แฟรงก์จะฝากกระเป๋าใบหนึ่งให้กับฮันเตอร์และบอกว่าให้ช่วยซ่อนมันให้ดีซึ่งฮันเตอร์ที่งงๆก็ยอมทำตามไปซะอย่างนั้นและในระหว่างที่เขาจะขับรถออกไป เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมในทันทีแต่เมื่อเปิดกระเป๋าใบนั้นออกมาก็พบว่ามันเป็นแค่สบู่ธรรมดาเท่านั้นแต่ตำรวจก็ยังไม่ยอมแพ้พวกเขาขอเข้ามาค้นภายในบ้านซึ่งแฟรงก์ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรและเชิญให้ทุกคนเข้ามาได้เลยแต่เมื่อตรวจไปได้สักพักก็ไม่พบกับอะไรที่ผิดปกติตำรวจจึงจะเปิดดูหน่วยความจำที่เก็บอยู่ใน memory ของหุ่นยนต์แต่มันก็ช่วยแฟรงก์เอาไว้โดยการพูดว่าระบบทำลายตัวเองกำลังทำงานซึ่งก็ทำให้ทุกคนต้องรีบวิ่งหนีออกไปข้างนอกเว้นแต่ฮันเตอร์ที่รู้ว่าหุ่นยนต์ที่เขาซื้อมามันไม่มีระบบอะไรแบบนั้นและเขาก็รู้แล้วด้วยว่าการปล้นที่เกิดขึ้นมันเป็นฝีมือพ่อของเขานั่นเองในช่วงชุลมุนแฟรงก์ก็ได้ขับรถของฮันเตอร์มารับเจ้าหุ่นที่หลังบ้านเพื่อหนีตำรวจไปด้วยกันซึ่งในระหว่างทางเจ้าหุ่นก็ได้บอกกับแฟรงค์ว่าคุณต้องสั่งลบความทรงจำของผมเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่แฟรงก์ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาจะไม่ยอมลบอะไรทั้งนั้นจนเมื่อมาถึงที่บ้านของเจนนิเฟอร์ที่จะใช้เป็นแหล่งกบดานแต่ทันใดนั้นเขาก็มองไปเห็นรูปของตัวเองในตอนสมัยหนุ่มๆที่ถ่ายคู่กับเจนนิเฟอร์ทำเอาแฟรงค์ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเพราะเขาคิดว่าตัวเองเพิ่งจะรู้จักกับเธอแต่ความจริงแล้วทั้งคู่เคยแต่งงานกันจนมีลูกเป็นฮันเตอร์กับแมรี่นั่นเองและเป็นเพราะโรคอัลไซเมอร์ที่ทำให้เขาหลงลืมมันไปแฟรงค์ที่รับไม่ได้เลยเดินหนีออกมาจากที่นั่นเพื่อที่จะกลับบ้านของตัวเองซึ่งตำรวจก็ได้รออยู่พอดีเขาจึงรีบล็อกประตูและหนีขึ้นไปข้างบนและทางเลือกสุดท้ายที่มีก็คือต้องลบความทรงจำของเจ้าหุ่นที่เป็นหลักฐานเดียวที่เหลืออยู่และนั่นก็ทำให้เขาจำใจต้องบอกลามันก่อนที่จะกดปุ่ม reset เพื่อลบทุกอย่างทิ้งไปหลายวันต่อมาแฟรงก์ก็ถูกส่งตัวมายังศูนย์ดูแลผู้ป่วยและทุกๆอาทิตย์เจนนิเฟอร์ฮันเตอร์และแมรี่ก็จะเดินทางมาเยี่ยมเขาเพื่อใช้เวลาที่มีร่วมกันเพราะตั้งแต่ที่เจ้าหุ่นจากไปแฟรงก์ก็เหงาเป็นอย่างมากจนเอ่ยปากขอมารักษาตัวที่นี่เขาได้มอบกระดาษแผ่นเล็กๆให้กับฮันเตอร์มันเป็นตำแหน่งซ่อนสร้อยเพชรที่เขาฝังมันเอาไว้ในสวนก่อนที่ความทรงจำต่างๆของแฟรงก์จะค่อยๆถูกลืมเลือนไปจนเขาแทบจะจำอะไรไม่ได้เหมือนกับเจ้าหุ่นที่ถูกลบความทรงจำแต่เมื่อเขามองไปเห็นหุ่นยนต์รับใช้ที่เป็นของผู้ป่วยคนอื่นเมื่อไหร่ก็จะทำให้เขาคิดถึงเจ้าหุ่นและเผยยิ้มออกมาทุกครั้งและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้สรุปคือแฟรงค์นั้นเขาเป็นอดีตหัวขโมยที่หลบมาใช้ชีวิตเงียบๆคนเดียวโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นกำลังป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมเขาลืมเจนนิเฟอร์ภรรยาที่เคยแต่งงานด้วยและไปจีบเธอที่ห้องสมุดทุกวันจนกระทั่งชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายได้พบกับหุ่นยนต์รับใช้ที่เขาไม่ได้ตั้งชื่อให้มันด้วยซ้ำเพราะกลัวว่าตัวเองจะจำไม่ได้ทั้งสองจึงช่วยกันวางแผนการปล้นจนเริ่มรู้สึกผูกพันกันแต่ความทรงจำมันกลับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะมัดตัวแฟรงค์เข้าคุกจนในที่สุดเขาก็ต้องยอมลบมันและยอมเข้ารับการรักษาเพื่อไม่ให้เขาลืมครอบครัวของตัวเองไปด้วยและยังคงจดจำเจ้าหุ่นได้เป็นอย่างดีหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 7.0 คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 86% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ